สวัสดีครับเซลกานะครับผม จากคูโบต้าเลาเจริญนะครับศรีสะเกษนะครับ สาขาอำเภอกันทรารมนะครับ มื้อนี้มาส่งมอบรถนะครับ L3218 SP นะครับ L3218 SP นะครับ อุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ ดาว 35% นะครับบ่ต้องใส่คนค้ำประกันนะครับ โอ้มาตรฐานอีหลีครับ โรตารี่หรือจอบหมุนนี่ใส่น้ำกันกับ L40 ได้นะครับ เสียงเดียวกันเลยครับ L40 นะครับ ไปครับเลิกงามยามดีนะครับมื้อนี้วันจักรีนะครับ จวดจาดฟาดบึ้ม <laughs> RX 165E นะครับ โรตารี่นะครับใส่น้ำกันครับ L40 นะครับ ดาว 35% ไม่ต้องใช้คนค้ำประกันนะครับ ใส่เงินอยู่100,000พอดีนะครับ อ้าวมาแล้วครับผม เอามาใส่ผานพ่วนนะครับ ไอ้ไส้มันจัดให้โอ้สีสุดยอดดีครับ มาทานคือเขา L3218 SP นะครับ ผมว่าเป็นเสียงเดียวกันแหละกับ40แรง เย้ ผ่านหานะครับ ไปกับผ่านห้า เป็นตะไทยเป็นตะประหยัดน้ำมันดีพอดีครับพอดีใส่ หน้าเจ้าของนะครับรับจ้างก็ได้ครับซ้ำนี่ นี่ครับผ่าน L3218 นะครับ ช่วงนี้ ฟรีดาวกัน <laughs> 40รุ่น L นะครับเอาอย่ามา40ตัวตั้งแต่32ขึ้นไปนะครับ ฟรีดาวเลยลูกค้าเกรด A นะครับ เทิร์นก็รับด้วยครับเทิร์น
บ่ฮัดไถไข่เบิ้งบ่
มันมีหม่องไทยนี่แหล้ว
พูดแล้วสวนก็มันอึดบ่ไถที่ล่ะ
เฮ้ย
อันนี้ครับบ่หันไปทางไหนครับรถนี่หันเอาอะไรนี่บ่ เอาอะไรนี่เนาะครับเนาะ โอเค
ยากยังพูดไปไถปลาละเมาะ
ปลาละเหมาะแล้วป่ะ
มันมีปลาละ
ปลาบ่ม่วงมีมาพะ
<laughs> ครับอุปกรณ์3ชิ้นนะครับใบมีดดันดินพานพวนโรตารี่นะครับจอบหมุน บรรทลาดครับ บรรทลาดครับท่านนี้ นะครับ เดี๋ยวไอ้มันจะแนะนำวิธีการใช้งานกับลูกค้านะครับคุณพ่อเพิ่นนะครับ วิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ
เมียน ไปแก้แหวนในหัวหน้าในกล่อง เบอร์19
เพิ่นมี เอ้าเดี๋ยวให้เพิ่นแนะนำก่อนนะครับเดี๋ยวเซลกายถ่ายเบิ่งอีกรอบหนึงนะครับมาทดสอบรถนะครับ L3218SP นะครับขนาด32แรงม้า โอ้ผ่านบ่ทันเดี๋ยวคมครับเบื้องนี่ครับ มันเป็นจังใด บ่ต้องย่างน้ำกลนเนาะมันบ่ไกลนะครับ เป็นได้ครับ สองข้อง ถ้ามันคมนี่จวดกว่านี้นะครับนี่ <laughs> เราลงมาเล่งแล้วซื้อบ่เราอ่ะมันเข่าบ่มันห้ามบ่นะครับ นี่ เดี๋ยวผมถ่ายอยู่หัวงานนะเพราะว่าเพิ่นสิถอยเอานะครับเพิ่นบ่ได้ไถบนเนาะ สิถอยเอานะครับ โอเคว่าซั่นเอาโอเคไก่เคียงจัดไปครับ เดี๋ยวผม ยืนท้ายนี่ละ
ดีเนาะครับเนาะ
ดีเนาะครับ <laughs> ว่ามาทานอยู่ด้วยครับขนาดพานมาขั้นเนี่ยคมเด้รถน้อยเด้นี่นะครับ ถ้าเป็น LC0 โค้งก็สิยาวขึ้นมากกว่านี้อีกนะครับ นี่เพิ่นดาวอยู่100,000นะครับใส่งวดปีละ70,000 กว่าบาทนะครับ โอ้มาตรฐานอีหลี6 ปีนะครับเพิ่นเอางวด6 ปี พอเราบ่เคยครับเป็นรถยนต์เห็นบ่ครับ ครั้งแรกนะครับครั้งแรก เป็นไดครับ500,000 กว่าบาทว่าซั่น เสียงเครื่องผมว่ามันเสียงเดียวกันกับ LC0 แหละครับ งามเลยครับนี่ ไปแล้วครับ
แล้วเลยหัวหน้าแล้วเลยแล้วเลย
เป็นไงครับโอ้หน่อยๆก็เขาดีครับเว้ย นี่มันเป็นน้ำดินสวนบ่ พอดีเลยครับนี่ผมว่าไปไถหน้าเจ้าของเนาะบ่เน้นรับจ้าง รับจ้างก็รับจ้างได้ครับเพราะว่าโรตารี่เนี่ยใส่น้ำกันกับ LC0 นะครับ RX 165E นะครับใส่น้ำกันแต่ว่าพานเนี่ยจะน้อยกว่า LC0 พานใบมีดนะครับน้อยกว่าแล้วก็ ขนาด ล้อยางนะครับน้อยกว่านะครับขอบซ้ำกันนะครับแต่ว่ามัน ขนาดใส่ยางมันจะน้อยกว่า LC0 นะครับ เครื่อง3สูบคือกันครับบล็อกเดียวกันแต่ว่า40แรงก็อาจจะขยายช่วงชักออกไปนะครับ สีสันสดใสสวยงาม มาตรฐานคือเก่าครับ ง่ายใครแต่ว่าเบอร์เดิมนะครับเด้อ <laughs> 081-0680614 นะครับ
ว่า
เห็นบ่ครับ โอ้มันก็งามอยู่ตัวละเนาะไทยแล้ว
บ่ครับบ่เขาปรับลงเลยครับแต่เดินตัวแรกเขาเอาลงเลยครับ
จังบ่เปลืองน้ำมันมาซั่นนี่พอเราบ่ทันเคยไถครับนี่จะไถเดือนนี้นะครับ ไถเดือนปลูกหญ้ามา
ทำนี่ละมือใหม่
มือใหม่นะครับ
โอ เค
งามปานยังนะครับ เอาเดี๋ยวเบิ่งทางข้างครับเบิ่งทางข้าง เบิ่งแต่ทางหลังหลายเนาะ
ต่อท่าแล้วละ
เขาทาปานเรือนะครับ
ตอนยังมือใหม่อยู่
เดี๋ยวเห็นมาทางไหนครับรุ่นนี้บ่มีหน้ากากมากนะครับ บ่มีหน้ากาก LC0 นี่มีหน้ากากมากนะครับ ไปเร่งนะครับ บัดนี้คล่องแล้ว ครับ เกียร์นี่คือกระต่าย2นะครับ ให้2ให้2ครับกระต่าย2นะครับโอ้มาตรฐานคือเก่า ยกขึ้น มึงที่แหละครับไทยแล้ว นี่แหละครับฐานะดินประมาณนี้ก็ไทยมากก็จะได้งานประมาณนี้นะครับ ผมว่ามันโอเคนะใส่แต่ของเจ้าของนะครับ คุณพ่อเพิ่นบ่ได้เอามารับจ้างไทยแต่ของเจ้าของนะครับ ด้านหน้านะครับ ไปมีด้านดินก็สิน้อยกว่าของ LC0 อยู่ จักน้อยนะครับ ฐานพ่วนก็น้อยกว่าแต่ว่าลอตเตอรี่ใส่ซ้ำกันนี่ผมมักตรงนี้ละ <laughs> ราคาถือกว่าเด้ครับถือกว่าเป็นแสนนะครับ3218นะครับเดี๋ยวของคุณพี่ท่องสุกนะครับนัดพี่เพิ่นไว้ประมาณวันเสาร์นะครับวันที่9นะครับ รอไฟแนนซ์เข้าตรวจก่อนนะครับ ไฟแนนซ์จะเข้าตรวจวันพฤหัสบดีนะครับผมลืมบอกวันที่ตัวละวันจักรีนะครับมื้อนี้ วันที่6 เมษายนนะครับ วันจักรีนะครับ ส่วนการจัดไฟแนนซ์นะครับเฮ็ดจังใดเงื่อนไขยากบ่นะครับลูกค้าอยากใส่เงินดาวเท่าใดนะครับฟรีดาวก็ได้นะครับ40แรงดาวอยู่บ่ถึงหมื่นนะครับบ่ต้องใส่คนค้ำใส่เงิน100,000นะครับ บ่ต้องใส่คนค้ำนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรายละเอียดตัวนั้นจังว่ากันใส่แต่สำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านครับส่งไทยส่งไลน์มาเลยนะครับบ่มีปัญหา ขั้นไฟแนนซ์ว่างตรวจเศร้าผลออกบ่ายเลยครับ มันหน่อยแต่โตซื่อๆครับแต่ว่าเวลาไถอ่ะ บ่ได้ขี้ไล่นะครับเห็นบ่ โอ้เขาดีกำลังเขาครับดังปุด หญ้าครับพวดๆเลย นะครับ อันนี้หัวหน้านะครับหัวหน้าเพิ่น ขึ้นไปซ้อนเองเลยนะครับ ลูกค้าเพิ่นนะครับ ดีเว้ยแล้วอ่ะ เป็นไงครับนั่นแหละครับสำหรับผู้ใดอยากหัวมันขั้นหน่อยขั้นใหญ่ส่ำใดนะครับคนยืนทั้งรถก็สิประมาณนั่นแหละ อันนี้ผู้เบาก็ยืนตากแดดเบาเลยนะครับนี่ <laughs> มันจังมาทานครับอยากให้เห็นนะครับ อยากให้เห็น โอ้เสียงเครื่อง ใบ22นิ้วนะครับ22นิ้วนะครับรหัสก็คือ DH 225 CH นะครับ ผ่าน5นะครับ <laughs> เป็นของตาสร้างเองนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเบิ่งเจ้าของครับใกล้สิแล้วล่ะนะครับ สิแล้วแล้ว อีกข้องหนึ่ง น่าจะโอเคเลยนะครับ จวดจ้าดี <laughs> อีกข้องหนึ่งครับเอา ขออนุญาตถอยหลังมาก่อนเพิ่นสิเหยียบ เอามุมนี้แหละครับ เห็นกว้างๆนะครับ ผู้ใดสนใจก็ add ไลน์มาถามเซลกาได้นะครับเบอร์โทรอยู่ชื่อคลิปเลยนะครับ add จากเบอร์โทรก็ได้ add จาก ID ก็ได้นะครับ ID เดี๋ยวผมจะเอาไว้ใต้คลิปให้นะครับเบอร์โทรนี่อยู่ชื่อคลิปเลยนะครับ add มาเลยนะครับ อยากสอบถามรุ่นใดเงื่อนไขใด นะครับ ได้หมดครับโอ้ยถือผักอีตู <laughs> สมพ่อมันหอม <laughs> อ่ะโอเคครับพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวคลิปมันสิยาวโพดเนาะนะครับ เดี๋ยวไว้พอกันไหมคลิปหน้าครับ น่าจะเป็นวันที่9นะครับ วันเสาร์นะครับมื้อนี้วันพุธ ครับเพราะว่ามื้ออื่นเป็นของอ้ายเพิ่นนะครับส่ง เพิ่นไปส่งตามคิวนะครับ อ่ะเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ